อยู่ใต้ตู้ใหญ่ๆที่กระจกมันตกลงมา
นั่นแหละอาจารย์
ที่วันนั้นที่กูโดนบาดอ่ะ
จะไม่ให้ค่า
โขนกลางแปลงเป็นการแสดงโขนบนพื้นดินกลางสนามหญ้า
ที่หนึ่งเอาแปลง
ไม่ต้องผูกโลงหรือให้ไม่ต้องผูกโลงให้แสดง
ลง YouTube ลง YouTube เต็มที่เต็มที่ลง YouTube
เช่นต้นไม้เป็นต้น โขนกลางแปลงกำเนิดตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี แต่เดิมการแสดงดำเนินเรื่องด้วยการพากย์เจรจาแต่ในสมัยปัจจุบันนี้นำเอาศิลปะการแสดงโขนลงในที่มีการขับร้อง และจัดระบำรำฟ้อนเข้าไปแสดงในโขนกลางแปลงทำให้ศิลปะการแสดงโขนกลางแปลง เป็นแบบเดียวกับโขนลงใน แต่สถานที่ที่แสดงเท่านั้นที่กันคือ โขนลงในแสดงบนเวทีโขนกลางแปลงส่วนโขนกลางแปลงแสดงกลางสนามหญ้า ดนตรีก็เป็น วงปี่พาทย์เครื่องห้าหรือเครื่องคู่ ก็สุดแท้แต่ฐานะของงานในสมัยโบราณ วงพากย์จะต้องมีอย่างน้อยสองวงผลัดกันบรรเลง เนื่องจากสนามหญ้ากว้าง ปัจจุบันมีเครื่องขยายเสียงได้ยินไปทั่วบริเวณจึงมีวงปี่พาทย์เพียงวงเดียว
ขนาดเฉลี่ยเงินกันแล้วเนี่ยนะก็คนละ 200
ลักษณะการแต่งกายก็จะเป็นแบบ
ชุดละ 270
ตัวพระตัวนางยักษ์ลิง
ก็กินไง
ลักษณะท่ารำ
มีคนเคยบอก
การรำอย่างละคร ในความยาวการแสดงสามารถแสดงได้ตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงไปถึง4 ชั่วโมง